แนะนำสถานที่ถ่ายรูปสำหรับช่วงตรุษจีนนะครับ แล้วก็เป็นบาร์ที่คุณไปนั่งชิลและทานอาหารได้ด้วยครับ เราอยู่กันที่บาร์หมายเลข 8 ครับ Ba Hao ครับ ซึ่งอยู่แถวเยาวราช แล้ววันที่ไปเนี่ยเขามีถ่ายอะไรก็ไม่รู้พอดีนะครับ แต่นั่นก็ไม่สำคัญครับ พาเข้าไปดูในร้านดีกว่าครับ Ba Hao เนี่ยจะเป็นร้านที่แต่งบรรยากาศสไตล์แบบจีนๆนะครับ ซึ่งจีนแบบ modern นะครับ ก็ไม่ได้จีนแบบจ๋ามากๆ แต่มันก็จะมีกลิ่นอายของความคลาสสิกครับ บาร์ที่นี่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มีส่วนที่เป็นบาร์แล้วก็เป็นโต๊ะนั่งนะครับ ที่สำคัญคือมีอาหารหลากหลาย รวมถึงเครื่องดื่มให้คุณสั่งนั่ง enjoy เพลินๆครับ บาร์นี้เป็นบาร์หนึ่งที่เป็น destination ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะต้องมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือย่านเนี้ยเป็นบาร์หมดเลยนะครับ อยากเข้าร้านไหนสไตล์ไหนก็เลือกเอา แต่ผมเลือกที่นี่ครับ ให้ดูห้องน้ำห้องน้ำยังจีนเหมือนเราเปิดเข้าไปในพระราชวังที่มีโถส้วมอยู่นะ ดูห้องน้ำเสร็จพามาดูอาหารซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ และนี่คืออาหารของเขานะครับ บอกเลยอาหารแต่ละอย่างรสชาติดีมากนะครับ ดังนั้นสายกินนะครับสามารถมาที่นี่ก็ได้ แล้วสายนั่งชิลก็มาได้ครับ แต่บอกไว้เลยต้องจองนะครับ ใครที่มาหัวค่ำเนี่ยเต็มตลอด ขนาดผมอยู่จนร้านจะปิดแล้วนะครับก็ยังเต็ม ที่นี่เนี่ยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเหล้าเหมาไถครับ ซึ่งนอกจากจะทำให้คิดถึงกงที่โล้สำเภามาจากเมืองจีนแล้วนะครับ ก็ยังเป็น base ในการผสมค็อกเทล signature หลายตัวครับ แต่ตัวที่ผมสั่งมาให้เห็นเนี่ยไม่ได้มีนะครับ วันนี้เน้นสดชื่นครับ ตัวแรกที่เห็นชื่อริชุนนะครับ ตัวที่ 2 ชื่อ Best of หลงนะครับ ไม่รู้หลงไปไหน หลงทางเสียเวลา หลงรัชดาติดเหม่งจ่ายนะครับ ส่วนตัวนี้ชื่อ Mandarin Tonic ครับ และตัวสุดท้ายคือมาดามหว่องสปิริตถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ขอให้ทุกคน enjoy บรรยากาศค่ำคืนก่อนตรุษจีนนะครับ และได้รูปถ่ายสวยๆ จากที่นี่ครับ Ba Hao แถวเยาวราชจำไว้ให้ดี